ปังมากกว่าเก่าอีกเอ้าบอกจำนวนได้ไหม
800,000 กว่า
800,000 กว่า
ครั้งที่2ครั้งแรกหนูมาเดือนที่แล้ว แล้วก็ถูก3ตัวตรง
บ้า
เขาไม่เคยถูกหวยเขาก็แบบก็คือแบบเหมือนแปลกใจอะมาครั้งแรกแล้วกลับไปอะไปซื้อถูกค่ะ
ทำไม
ที่ว่าพอเรามาเจิมแล้วเราก็เหมือนเปิดดวงเปิดโชคลาภสิ่งที่เราไม่เคยได้เราก็ได้มาค่ะ
ที่ประเทศออสเตรเลียเนาะลอตโต้รางวัลที่1 200 ล้านเหรียญ1 ล้านเหรียญจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างวัดนะคะยืนยันจากตรงนี้นะคะ
มาจากไหนเอ่ย
มาจากสมุทรสาคร
สมุทรสาครเป็นการมาเดิมบางครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่2ครั้งแรกหนูมาเดือนที่แล้ว แล้วก็ถูก3ตัวตรง
บ้า
หนูไม่ได้ขอหนูไหว้ปกติเลยแล้วคือเช้าวันที่1ใช่ไหมก็เป็นรูปองค์ท้าวเวสขึ้นหน้าเฟซหนูเลยแล้วก็วงให้หนูเลยหนูก็เลยให้แฟนหนูซื้อให้
ปรากฏว่า
ถูกหนูไม่เคยถูกหวยมาก่อนเลยเคยเสี่ยงแต่ว่าไม่เคยถูกเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ซื้อแล้วก็แม่ก็พามาเจิมที่นี่แล้วหนูก็เลยถูกเลยพอมันมาได้เจอจริงๆเนี่ย3ตัวตรงหนูก็เลยอันนี้เลยใช่เลยก็ใครอยากปังก็มานะคะที่วัดเดิมบางค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นำนางรำมาแก้บนอันเนื่องมาจากว่า
เรื่องที่
เรื่องขายที่ดินเหรอ
ว่าครั้งนู้นซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ขายก็มา2 ครั้ง
ภายในระยะเวลานานไหม
ประมาณ2 เดือน
แล้วมาหาท่านพระครูบา
4 เที่ยวรอบนี้ศรัทธาไงเอาลูกสาวเขาก็ปังนะลูกสาวเขาก็ถูกนะถ้าถามว่าเรื่องตัวเลขนะแต่หนูไม่ได้ได้เพราะหนูไม่มีน่าจะไม่มีดวงทางนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือว่าก็ได้ตามประสงค์ที่เราต้องการนะคะ
มาจากไหนกันครับ
จากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะตั้งใจมาเลยค่ะครั้งแรกมาก็ได้คิวที่ 4,000 กว่าวันนั้นเป็นวันที่หวยออกพอดีแล้วเราก็เดินทางค่ะก็เลยซื้อได้โชคลาภเลยค่ะผ่านอีกงวดนึงแล้วนะคะเงินก็ได้อยู่
ก็ได้อีก
ค่ะ ที่ว่าพอเรามาเจิมแล้วเราก็เหมือนเปิดดวงเปิดโชคลาภสิ่งที่เราไม่เคยได้เราก็ได้มาค่ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีแม่ก็เลยแนะนำว่าเปิดทางสว่างให้ตัวเองเหมือนเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากกว่าค่ะเหมือนได้เราแบบทำพิธีเหมือนเราสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าเราต้องทำให้มันได้อะไรเงี้ยมันก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นค่ะ
เชิญชวนท่านที่อยากมีประสบความสำเร็จที่ความในความเชื่อทางสายมูนะคะก็เรื่องขายที่ดินหรือว่าเรื่องโชคลาภอยากให้เชิญชวนท่านมาลองดูก็ได้ค่ะลองดูก่อนว่าครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยแต่ในสำหรับตัวเองนี่คิดว่าประสบความสำเร็จที่เราขอไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สายมูจากไหนครับเนี่ย
จากประเทศออสเตรเลียซิดนีย์เปิดร้านอาหารอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะติดตามหลวงพ่อมาเอาอันนี้ไปยิ่งเพิ่มยอดขายได้มากครั้งนี้ครั้งที่2แต่ไม่เจอครั้งแรกไม่เจอก็มาอีกค่ะเพื่อนๆเขาก็บอกว่าต้องมาให้ได้วัดนี้ค่ะเดิมบางนะคะต้องมากันนะคะเจิมแล้วก็จะมีโชคมีลาภนะคะทำกิจการอะไรก็ร่ำรวยนะเจริญรุ่งเรืองถ้าเกิดมีโชคก้อนใหญ่ๆที่ประเทศออสเตรเลียเนาะลอตโต้รางวัลที่1 200 ล้านเหรียญ1 ล้านเหรียญจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างวัดนะคะยืนยันจากตรงนี้นะคะ
ก็เล่น โซเชียลเนาะ
จ้ะ
ก็คือติดตามเพจก็มีผู้คนที่เขามาที่เนี่ยค่ะ แล้วก็เขาก็ปังกันแบบว่ายังไงอะเขาไม่เคยถูกหวยเขาก็แบบก็คือแบบเหมือนแปลกใจอะมาครั้งแรก
เออ
แล้วกลับไปอะไปซื้อถูกอะค่ะ
ทำไมเออเนอะเฉยเลย
ไม่ไม่มากแต่คือมันก็คือถูกอะค่ะ
เหมือนกับการมาเปิดดวงนี้ปะ
ใช่เขาเปิดดวงได้เลย
เออ
แล้วกิจการก็คือมีลูกค้ามาหาเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวแบบทุกวันเลย มีมาหาตลอดคือแบบไม่ขาดอะ
วันนี้ก็เลยนำป้ายกิจการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอามาเจิมด้วย
ใช่เป็นคนที่แบบศรัทธาในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะไงก็ต้องมาทุกเดือนอะมาเติมของ
ตั้งเป้าไว้กี่ครั้งเนี่ย
มาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
เออ
ให้เขามาพิสูจน์เองดีกว่า
นะ
แล้วก็จะคือเกิดความปังแบบนี้แหละ
ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่พระครูบาท่านลงมาเจิมรถนะฮะป้ายแดงและป้ายขาวเจิมได้หมดเลยนะ เพื่อเสริมสิริมงคลตามความเชื่อของคนไทย สร้างกำลังใจแล้วก็สร้างสติสมาธิเวลาขับรถใช้รถใช้ถนนต้องใช้ด้วยความไม่ประมาทเราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งนะว่าได้รับโชคลาภครั้งนี้กลับมาใหม่
มาใหม่
แล้วปรากฏว่าปังมากกว่าเก่าอีกเอ้าบอกจำนวนได้ไหม
800,000 กว่า
800,000 กว่าเป็นไปได้นะพี่นะ
ใช่อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาอธิษฐานจิต
หลังจากที่เรากลับไปครั้งนั้นอะไปทำอะไรบ้าง
พี่ก็สวดมนต์คาถาท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ทุกคืนเลยค่ะอธิษฐานขอพรขอให้มีโชคมีลาภก็ฝัน
เออ ฝันว่า
ออก036
โอ้ฝันเห็นว่ามีตัวเลข
เป็นตัวเลขเลยตัวเลขออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ออกมา โอ้ยขนลุก
ปรากฏว่าก็ได้ปัง
ได้รับโชคใหญ่
วันนี้ก็เอาปัจจัยมาถวายให้พระอาจารย์ท่านบางส่วน
โอ้
ค่ะ พี่ว่ามันอยู่ที่บุญที่เราทำก่อน คนที่ยังไม่ได้ก็จะได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะได้
ขนลุกแทนนะ เพราะว่าเราเหมือนกับมาเจอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ค่ะ
แล้วก็
เขาน่าจะมาเจอกันอีก
up level ขึ้นไปอีกนะ ขอให้ทะลุ 7 หลักจนได้นะได้เจอกันอีกนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ในช่วงปีนี้วัดเดิมบางกำลังดำเนินการก่อสร้างเสนาสนะตลอดจนถึงบูรณปฏิสังขรณ์สิ่งที่ก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ก็คือห้องสุขาเพื่อรับรองพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจำนวนมากดำเนินการสร้างห้องสุขาเป็นตัวอาคารทั้งหมด 2 ชั้น โดยประมาณ 18 ห้องคาดว่าใช้งบประมาณกว่า 5 ล้านบาท แล้วก็โครงการที่ 2 ก่อสร้างศาลาเรือนไทย ทั้งหมด 3 หลัง ปัจจุบันแล้วเสร็จไปแล้ว 1 หลังเมื่อเดือนมกราคม ปัจจุบันหลังที่ 2 กับหลังที่ 3 ได้ทำการเจาะเข็มเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ 3 ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ก็กำลังจะทำการบูรณะปรับปรุงทาสี แล้วก็เปลี่ยนพื้นกระเบื้องที่ชำรุดทรุดโทรมเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่มีกุศลจิตเจตนาศรัทธา ก็ขอเชิญมาร่วมกุศลได้ที่วัดเดิมบางทุกๆวัน ก็ขออนุโมทนาสาธุ